สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับ อีกแล้วนะครับ ช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนกกันเอ๊ะไม่ไม่ใช่นะครับ ก็คือว่าคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวนะครับ จบงานนะครับ ก็คือว่ารีวิวงานซ่อมจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าช่างเบสเปลี่ยนหน้าจอนะครับ Surface Pro สี่ นะครับ ตัว Surface Pro สี่ เปลี่ยนหน้าจออาการจอสั่นนะครับ อาการจอสั่นคืออันเนี้ยอาการจอสั่นมันจะสั่นด้านล่างนะครับ ก็คือว่ามันจะสั่นช่วงเนี้ยช่วงช่วงด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวเราลองเปิดหน้าจอขาวๆดูก่อนนะ ก็คือว่ามันจะสั่นช่วงช่วงด้านล่างนี่เวลาเครื่องมันร้อนๆนะครับเปิดเปิดแรกๆเนี่ยมันจะไม่สั่น แต่ตอนนี้ช่างเบสเปิดเปิดไว้พักหนึ่งแล้วแหละ เปิดไว้วิดีโอก็น่าจะเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ เปิด test นะครับ เปิดพวกไฟล์ โฟร์ เค ใน YouTube นะครับ ก็เปิด test ให้เครื่องมันร้อนๆนะครับ แล้วก็ test ดูว่าจอมันจะสั่นไหมนะครับ แล้วก็ test พวก touch screen ก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ก็มันก็หายสั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างเบสก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ก่อนจากไปนะครับ ช่างเบสจะขอฝากร้านนะครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่หลายๆสาขานะครับ ก็ช่างเบสก็ประจำอยู่ที่เดอะมอลล์ บางแคนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเครื่องเสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเปิดติดโดนน้ำเปิดไม่ติดโดนน้ำมาหรือว่าแบบบอร์ดเสีย เปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ สามารถแวะเวียนมาให้ช่างเบสดูแลได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ